อืม อืม นี่ครับ สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับไอ้กร สำหรับมื้อนี้พาพี่น้องไปหาหน่อไม้เด้อครับ มาเลาะป่าไผ่เนาะบ่ได้มาโดนแล้วเด้อพี่น้องฟังทาง ไปไปลุ้นเบิ่งนำกันครับมากับอั่น ตลาดบ้านนากับบ่าวอีทหนองหญ้าคาคือเก่าครับพี่น้องทีมงานเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับเนาะพุ่นน่ะสาวลัดเพิ่น โอ้น้ำลงคักแล้วตอนนี้อ้าย บ่ได้มาโดนแรงครับพี่น้องป่านี้ น้ำลงคักแล้วตะกี้ย่างข้ามเด้อครับตรงนี้
เจอคุณยายในกอไผ่
พอนอขึ้นกอครับพี่น้อง
เอาเลยครับ
อืม
งามงาม
นอเลี้ยงแหกหมาน นอต้มเจียวตัวนั้น อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้องอยู่ในกอพุ่น
โอ้ยงามๆเลย
ว่าก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยพู้นครับ หน่อแจ่วครับพี่น้องนี่หน่อต้มแจ่ว หน่อน้อยเด้อครับเนี่ยนี่ เห็นบ่น้อพี่น้องนี่ หน่อส่ำนี้ล่ะครับต้มแจ่วแซ่บเนาะแต่ว่าเขาเอาหน่อใหญ่ไปแล้วนะ ขาดสองเลยบ่
ครับ
ขาดสองเลยพี่น้องชั่วบ่น้อง พ้อนอดินครับพี่น้อง น่ะกำลังโผล่เลยครับ
อืม อืม
ได้แต่ปลาย
หวานอยู่
อืม อากาศร้อนพี่น้อง อากาศร้อนเอาเนาะ พกน้ำมาสามขวดใหญ่ๆ
ร้อนมาก
สองขวดน้อยแล้วก็ขวดใหญ่ขวดหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง เรือหูเรือตาเพิ่นอยู่นี่
โอ้ซ้ำเลยนั่น
ใส่
นั่น
โอ้พี่น้อง อยู่ในอั่นอุโมงค์มืดๆเนาะ สาม หนึ่ง สอง สาม อุโมงค์มืดพี่น้อง
ต้องเอาไฟมาส่อง
โอ้ฟังเพิ่นเข้าไปแล้วแต่น้องบักใหญ่หนึ่ง
อันใหญ่อยู่
อืม เอาหัวไฟส่องไว้พี่น้องพู้นน่ะว่าแม่นมาหากลางคืนบ่แม่นเด้อครับ <laughs> หากลางวันเนาะ หาหม้องสับก่อนพี่น้อง เพราะว่าเราแนมเห็นน่ะเป็นตาสับได้อยู่ดอก แต่ว่าในของแท้น่ะมันต้องหาด้านเสียมก่อนพี่น้อง ว่าเสียมสิเข้าได้ทางใดเนาะ หาลายเสียมก่อนพี่น้อง ต้องหม้องสับนั่นน่ะ มาเดี๋ยวใครหยิบได้ ถ้าต่ำมากมันจะแก่ สับไม่ขาด
อืมอะไรนะ
อีก <laughs> เป็นจั่งใด
ไม่
ถูกน้ำบ่ทางพู้น
เอออะไร
นะ
เนี่ย
อืม อืม นี่ครับ ฮัลโหล <laughs> สา สาลาดบ่าวอีทหมุนมาพ้อกันพี่น้อง หมานอยู่ ได้สามหน่อ ก้อนนี่ได้สามยอดนี่พี่น้อง
งาม
อืม งามงาม <laughs> หมุดเข้ามาพ้อกัน ฮัลโหลอยู่พู้น ไอ้ก่อนว่าพ้ออีกอยู่พี่น้อง ยังอีกยอดหนึ่งอยู่
อยู่ข้างใน โอเค
หน่อหนึ่งอยู่ในในพุ่นพี่น้องก็น่ะ
มีไหมฝั่งโน้น
มียอดหนึ่ง
งามไหม
งามแต่ว่ามันอยู่หลังกอนู่น
อืม
เห็นไหมฝั่งนู้น
มีนั่นนั่นเห็นไหม ชีโดชีเดอยู่
โอ้
งามปับปับเลยใช่ไหม
พับเลย
นี่ไหนนี่นี่
สองเลย
ซ้ำเลย
สามเลยเหรอ
โอ้มีตามต่างก้าวไปนี่เสียดาย
อืม
นี่นี่
นี่
นี่
ยังมีเล่นตี
นั่น ห้ามห้ามอยู่ ต้องเอาไฟซอก
เอาเหรอ
ก็เห็น นั่นข้างในนั่น
อืม งามพับพับ
นั่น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  มันอยู่ข้างใน
อืม ไอ้ก่อนเราว่าสามหยอดพี่น้องแต่ว่าบ่าวต้นเห็นหยอดเดียวเนาะให้หัน
โอ้
อีกสองอยู่ตั้งในบาย
นี่นี่ ข้างใน
อยู่เลิกแห้ง
โอ้อยู่ลึกจะได้ อืมอะไรแบบนี้ นี่เข้าไปหยิบ หยิบหยิบ อืม ห้ามลาว
อืม
ด้วย
หาทางออกกันมาที่ไหนพี่น้อง
มันเป็นครอบ
สูงขึ้นมาอีกไหมแก
อืม อืม
มาไหนใช่ อืมน้ำเพียบ
อืมห้ามเลย
ฟ้ามืดมากแล้วครับพี่น้อง ลมเย็นว่อยๆมาเอ้าอ้าย ไอ้เอ็ด ไอ้เอ็ด ลืมแน่ๆเลยหยิบไปให้แกหน่อย
แม่
แต่เบิ่งเด้อเพิ่นสินำหาเด้อถ้าเบิ่ง <laughs>
เป็นอะไร
เออถ้าเบิ่งเพิ่นสินำหา
อ่าไอ้ตัวพูดพูดเลยอ่ะ
โอ้ห้อยสับใหม่ๆสดๆร้อนๆ
นี่ หัวไฟ
ไปไสล่ะ
อ้อไปข้างไหน
ไอ้อีท อืม หัวไฟหายอยู่บ่หัวไฟ หัวไฟ อยู่ไส เออ <laughs> บ่รู้ไอ้เฮ็ดว่า สองหน่อพุ่นตั่วน่ะอ้ายสามหน่อ
อืม
สองสามหน่อ แต่ว่าอยู่หลังกอเลยอะ ตัดพุ่นเลยอ้าย อือ เออ แต่ว่าแต่ยอดมันถ้าอยู่ใต้ดินก็บ่เอา ฝนตกฟ้า ฟ้าร้อง <laughs> ตาย้าน
รีบ
ชัวะเลยอ้ายฝน
ช่วยเลย
ปะ ถ้า ถ้าฟ้าจั่งซี้ย้านเนาะอ้ายเนาะ รีบกลับดีกว่า สองยอดครับ พู้นน่ะ มุดเข้ามาสับอยู่พู้น มันอั่นบ่มีมุมสับเนาะพี่น้องเนาะ มุดเข้ามาเลิกเลิก ฟ้าก็ร้องพากันย้าน เอาสิพากันออกเด้อพี่น้อง ฟ้าร้องฮึมฮึมฮึมเลย พากันออกป่าแล้วเด้อพี่น้อง ลงเม็ดแล้วตอนนั้นอ้าย ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะล่ะ ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ให้ฟ้าตกเด้อ ไปฮอดรถก่อน
มาแลนพ่วงไอ้ก่อน
เพราะมันนั่นมันฟ้าร้องนำน่ะก็เลยสิย้านย้านแหน่ต้องแนมเบิ่งฟ้าให้พี่น้องเนาะ ว่ามันมืดบ่
มันเย็นมันสบาย
กลับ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 
ละเลยก่อนนะ เป็นสิบรอ ก่อนไปก่อน อย่างในก่อนนี้
พากันออกป่าอย่างไวล่ะพี่น้อง โอ๊ย เหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยเนาะ มานำแต่เที่ยโลด พอได้มีหมู่เนาะครับเนาะ พอได้เพิ่นเห็นหยังเพิ่นให้เห่า เมื่อวานก็ไปพ้อแลนว่ะ เห่าอยู่ว่าซั้นว่าแต่พ้ออิหยังว่าแต่ลิงย่องเอาแล้ว <laughs>